สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่รถมาแนะนำการใช้เครื่อง Artistry Derma Architect ตัวออกใหม่คลิกของพวกเราเลย พอเราชาร์จเครื่องเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาหัวมาใส่นะคะ ตรงหัวด้านบนของมันให้ดังกรึกนะคะ เสร็จแล้วเราก็หมุนมาทีหนึ่งนะคะ ให้มันเป็นรูปดังกล่าวนะคะ ก็เครื่องก็จะเปิดอัตโนมัติเป็น Artistry ในโหมด Skin Fitness นะคะ ก่อนอื่นเราต้องทาครีมของคือเราต้องทาครีม Boosting Gel ก่อนนะคะ ทั่วใบหน้าครีมในปริมาณเท่ากับเหรียญสองออยนะคะ
หยิบครีม
ทั่วทั้งใบหน้าและลำคอนะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเนี่ยพอทาแล้วเนี่ยเราก็เริ่มเปิดเครื่องกันเลยค่ะ แล้วลองก็มาใช้กันเลยนะคะ เดี๋ยวพี่รถทำให้ดูนะคะ อ่ะพอเรามาเปิดเครื่องแล้วใช่ไหมคะ เราสามารถปรับความแรงได้เลยนะคะ จะบวกหรือจะลบก็ได้นะคะ แล้วก็กด play ระบบก็จะสามารถทำงาน เราสามารถนวดเข้ากับใบหน้าของเราได้เลย เดี๋ยวพี่รถมานวดให้ดูนะคะ เราก็ใช้เครื่องทาบบนผิวเลยค่ะ ว่าจะได้ใช้ทั้งใบหน้าแล้วก็ลำคอนะคะ จังหวะการใช้เนี่ยระบบมันจะเตือนเราเองค่ะ พอไฟดับเราก็แค่เลื่อนจุดเท่านั้นเองเห็นไหมคะว่ามันทำง่ายมากๆเลย ทีนี้พอเราล้างหน้าแล้วเราก็มาเปลี่ยนหัวค่ะ มา step ถัดไปนะคะ จะเป็นโหมดเกี่ยวกับวิตามินซีกับสกินแคร์นะคะ พอเราล้างหน้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เรามาใช้อีกหัวหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นหัววิตามินซีกับสกินแคร์นะคะ เราสามารถเลือกได้ค่ะว่าเราก็เลือกได้ว่าเราจะใช้โหมดไหนนะ เราก็ให้เครื่องเปิดเครื่องแล้วเขาจะมีโหมดมาให้เลือกเป็นวิตามินซีกับสกินแคร์ถูกไหมคะ ก็เลือกวิตามินซีไปก็เหมือนกันค่ะ เพิ่มได้ลดได้ความแรงของเครื่องนะคะ แล้วเราก็ทาวิตามินซีบนใบหน้าก่อน แล้วเราก็ใช้โหมดนี้
ส่วนหมวดสกินแคร์นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้กับตัว correcting serum หรือว่าตัว defying serum สามารถใช้ได้ทั้งสองตัวเลยค่ะ
ใช้โหมดนี้ก็ง่ายๆมากเลยค่ะ
ก็แค่ทาเซรั่มบนใบหน้าก่อน พอทาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกหมวดสกินแคร์แล้วก็สามารถที่จะใช้ไปบนใบหน้าเลยค่ะ รอบทั่วใบหน้าเลยแค่หลีกเลี่ยงรอบดวงตานะคะทุกคน หลังจากใช้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำความสะอาดตรงหัวมันนะคะ เสร็จแล้วก็มาวางบนตัวที่ชาร์จแท่งชาร์จของมันได้อย่างสบายเลยค่ะ เห็นไหมคะ มีที่เก็บอย่างเรียบร้อยเลยค่ะนะสะดวกสบาย แล้วก็ง่ายต่อการพกพาด้วยนะคะทุกคนเห็นไหมคะ สวยหรูดูดีงดงามมากๆเลย ทุกคนต้องไปตำกันนะคะ นอกจากเราใช้กับตัวเองและคนที่บ้านแล้วนะคะ เราสามารถต่อยอดทำเป็นธุรกิจได้ด้วยค่ะ จากการแค่มาลองทำแค่วันเดียวนะคะ วันแรกเท่านั้นนะคะ มาดูหน้านะเด้งขึ้นมาเลยค่ะ